สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดที่วิทยุจุฬาครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งรีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ ห้าโมงครึ่งนะครับ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาด คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ บิซคลาส ดอท คอม ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนคอนเทนต์ของ BizGenius นะครับอาจารย์ ขอบคุณบริษัท เอสโซ ประเทศไทยจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ Exxon Mobil ในประเทศไทย ที่สนับสนุนเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาเล่าทุกสัปดาห์
ครับ เอสโซ กับ Exxon อยู่กับเรามาหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนาะแป๊บๆก็ต้องขอบพระคุณมากแล้วก็ได้เอาเรื่องราวดีๆนะครับมาพูดคุยกันค่อนข้างมากมายแล้วก็สนุกสนานดีมากเลยนะครับท่านมีข้อติชมอะไรกับรายการของเราเข้าเจอเราได้หลายทางเนาะ
ฮะ ฮะ
หนึ่งคือมาฟังวิทยุ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสองครั้งตามที่คุณเล็กบอกไปเข้าไปที่
ครับ
Facebook ที่ cu radio จะไปที่เว็บไซต์ cu radio ก็ได้จะไปที่ YouTube cu radio ก็ได้
ฮะ
ได้หมดเลยทุกเส้นทาง
จะไปเป็นหน้าม้าชมเราสองคนเราก็ไม่ได้ขัดอะไร
ใช้คำว่าอะไรนะติชมคือชมเสียงดังติเสียงเบา
อ่าวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดนี่ก็เป็นสาระน้ำดีเลยล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ทิศทางการพัฒนาประเทศ
ครับก็เราจะได้ยินคำศัพท์ใหม่ๆในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่บ่อยครั้งแล้วก็คนก็จะพูดถึงโมเดลในการทำธุรกิจเยอะแยะมากมายเนาะคุณเล็กอย่างเช่นแบบ
ฮะ
อี เอส จี
อี เอส จี เอ๊ะอะไรกันนะ
เอ่อ เอส ดี เอส ดีจี
ฮะ
เอ่อการทำธุรกิจแบบ Circular การทำธุรกิจแบบอะไรนะเอ่อ เอ่อ C ต้องจ่าย ซี เอส อาร์ ซี เอส วี
มือผมก็ทาบอกเลยฮะ แล้วผมผมรู้จักแต่ เค เอฟ ซี อย่างเดียวเลย ตายจริง
ครับ
มันยังไงนะอาจารย์
แล้วก็มีอีกอันนึงที่พูดกันบ่อยๆก็คือเอ่อ BCG
อ่ะ BCG ได้ยินบ่อยมากขึ้นและรัฐบาลก็ให้ความสำคัญ
ครับก็เลยคิดว่าจริงๆมันก็มีอะไรหลายๆอย่าง ที่เราจะจะต้องมานั่งดูกันแต่ว่าโดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนกับมีก่อนที่จะไปคุยว่ามันคืออะไรยังไงเนี่ยมาปักธงกันหน่อยว่าทำธุรกิจทำทำไม
อ๋อฮะ
ครับ
อุ้ยอาจารย์กำลังทำให้ผมนึกถึงพวกแบบ เป้าหมายของชีวิตอะไร purpose ที่เราชอบพูดถึงกันไปจนถึงแบบอิคิไกอะไรทั้งหลายพวกนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยแต่นั้นมันคนก็จะพูดถึงตัวเองเยอะไงแต่พอทำธุรกิจปั๊บก็จะบอกว่าเราทำธุรกิจเป้าหมายก็ชัดมากเลยก็คือรวย
ฮะ ฮะ นั่นน่ะสิ
ใช่แต่หลังๆเริ่มมีคนบอกว่าฉัน ไม่ได้รวยนะ แต่รวยอย่างยั่งยืน
อ้อฮะ
อ่ารวยอย่างยาวนานแล้วก็ไม่ใช่รวยแต่ฉันดีด้วยทั้งรวยและดีด้วยไม่ดีกว่าหรือ
เออ
อืม
คือต้องถามตัวเองให้ชัดเจนว่าทำธุรกิจเพราะอะไร
ครับ
เหมือนกันเลยฮะคุณแต่งงานไปเพราะอะไร ฉันรักเขาหรือฉันต้องการออกไปจากที่นี่ <laughs> เหมือนในละครอ่ากลับมาที่
เออ
BCG ฮะ
ครับมาได้มาย้อนกลับมา BCG ได้ไงเออเออแต่ว่ามันก็จะมีเนี่ยคนก็จะบอกว่าอาจารย์มันมีคำศัพท์ที่ทางฝั่งของรัฐพูดแล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานช่วยกันพูดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยยกตัวอย่างก็จะพูดเรื่อง
<laughs> ฮะ
BCG เยอะมากทีนี้เนี่ยคนในวงการการท่องเที่ยวก็บอกอาจารย์อาจารย์มันต่างกับเรื่องของเอ่อ
ครับ
เอส ดี จี ยังไงอะ
เออนั่นน่ะสิอาจารย์
เอ่อ Sustainable Development Goal เอส ดี จี ของสหประชาชาตินั้นเนี่ยก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด คือ goal มันแปลว่าเป้าเขาก็โชว์ขึ้นมาว่า
ครับ
สิบเจ็ด เรื่องที่ต้องทำอะไรบ้าง เอ่อ เพื่อให้โลกนี้มันมีความยั่งยืน
ฮะ
เช่นต้องดูเอ่อเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารเรื่องของความยากจนของคนเศรษฐกิจที่ต้องเติบโตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของชีวิตที่อยู่บนบกชีวิตที่อยู่ในน้ำ
อืมอืม
Life on land Life under water ความร่วมมือกันการพัฒนาพันธมิตรอย่างยั่งยืนอะไรก็ว่ากันไปก็สิบเจ็ดเรื่องก็ว่าไปก็เป็น
ครับ
เป็นสิ่งที่ว่าสิ่งที่สิ่งที่หลายๆบริษัทก็เอาไปใช้ นะครับแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้ทั้งสิบเจ็ดเรื่องอ่ะก็เลือกไปประมาณ สี่ ห้า เรื่องก็ว่ากันไปก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้เกิดความเป็นองค์กรที่ดี
ครับ ฮะ
แล้วก็สร้างความยั่งยืนไม่ใช่แค่องค์กรแต่กับสังคม ในอีกมุมหนึ่งก็มีคนบอกว่าเออมันมีโมเดลเรื่อง อี เอส จี
ฮะ
คือต้องเน้น environment เน้น social society
ฮะ
แล้วก็ต้องมีเรื่องของ governance
จริงด้วย
อ่า
สิ่งแวดล้อมสังคมอย่างเดียวเนี่ยเรื่องหนึ่งนะแต่ต้องมีธรรมาภิบาลในองค์กร
อ่าก็ต้องมีการควบคุมดูแลในเรื่องของธรรมาภิบาลในองค์กรก็จะเป็นอีกมุมคิดหนึ่งซึ่งก็ไม่ผิดอะไร แล้วก็รัฐบาลก็บอกว่าให้มีประเด็นเรื่องของ BCG
ฮะ
ซึ่งย่อมาจาก Bio
B คือ Bio
Bio
ฮะ
C เนี่ยคือ Circular
ฮะ
แล้วก็ G เนี่ยคือ Green Bio Circular Green
บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะสามคำมันต่างกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่คือ Bio ก็จะนึกถึงเรื่องของเอ่อชีวิตระบบนิเวศอะไรอารมณ์ประมาณนี้ก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ
ครับ
Circular ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราคุยเรื่องเศรษฐกิจ หรือการใช้เป็นปกติเราจะบอกว่า make use dispose คือ make ก็ทำทำเสร็จก็ use use ก็ใช้ dispose ก็โยนทิ้ง
ครับ
make use dispose เศรษฐกิจหมุนเวียนบอกว่าไม่ต้อง make use return
อ๋อไม่ใช่ไปทิ้งนะอย่างเดียวนะ
อืมอันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการและอาอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นกระบวนการและที่จะต้องแบบว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีความหมุนเวียนกลับมาอันนี้คือ
ฮะฮะ
make use return มีคนบอกมันต่างกับ recycle ยังไงล่ะเนี่ย
เออใช่อาจารย์ ตัว Circular Economy อ้าวเราก็มี Recycle อยู่แล้วอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
มันก็ circular cycle cycle circular มันดูวนๆเหมือนกันนะ
ฮะฮะ
เออ เขามีประเด็นสำคัญอยู่หลายประการแต่ประเด็นที่ผมอยากหยิบขึ้นมาให้เห็นชัดเจนมากเลยก็คือผลที่เกิดขึ้นคือเวลาเราทำรีไซเคิลเนี่ยคุณเล็กคุณเล็กใช้กระดาษรีไซเคิล
ฮะ
กระดาษก่อนรีไซเคิลกับกระดาษหลังรีไซเคิลเนี่ยอันไหนมีคุณค่ามากกว่ากัน
ก่อนสิครับอาจารย์เพราะมันยังขาวใส บริสุทธิ์
แต่ปัญหาคือ ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆกระดาษรีไซเคิลรอบสองรอบสามจะยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลงใช่ป่ะ
ใช่
เออถึงแม้ว่าจะกลับมาเป็นกระดาษแต่มันเป็นกระดาษที่มีคุณค่าน้อยลงน้อยลงและน้อยลง
ทำให้นึกถึงภาพพลาสติกเวลาบอกถุงพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยสีก็ไม่สวยกลิ่นก็เหม็นอะไรก็ไม่รู้
คิดไปเองหลายอย่างบางทีแบบสีสีสีไม่สวยใช่บางทีไม่มีกลิ่นยังคิดว่ามีกลิ่นเลยอ่ะคุณเล็ก คือรีไซเคิลมันเป็นของทิ้งแล้วคือคิดไปเองอ่ะเออมันมีอารมณ์ประมาณนี้ด้วยนะคือแปลว่าคุณค่าในความเป็นจริงกับคุณค่าทางจิตใจอ่ะเวลารีไซเคิลมันน้อยลงนะ
<laughs> เออ ฮะฮะ ฮะ
เขาก็เลยบอกว่า circular เนี่ยคือการที่จะกลับมามันต้องกลับมาโดยมีคุณค่าเท่าเดิมหรือดีขึ้น
ทำให้ดีขึ้นได้เหรอครับ
ทำให้ดีขึ้นได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นโครงการไปรษณีย์ Rebox ของไปรษณีย์ไทย ร่วมมือกับ เอส ซี จี พี คือบอกว่าคนก็ส่งของไปรษณีย์ไปทั่วประเทศก็จะมีกล่องไอ้กล่องกระดาษน้ำตาลนั่นน่ะ ไปรษณีย์ก็บอกว่าเอากลับมา เดี๋ยวจะให้บุรุษไปรษณีย์ไปรับที่บ้านหรือจะมาที่สาขาไปรษณีย์เอามาวางไว้ให้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะส่งกลับไปที่โรงงานกระดาษของ
ฮะ
เอส ซี จี พี
อ๋อฮะ
แล้วจะทำออกมาให้กลายเป็นไอ้กล่องที่เคยส่งของกันเนี่ยนะออกมาเป็นเตียงผู้ป่วยกระดาษที่เอาไปใช้ในโรงพยาบาล สนามทั่วประเทศ
คือได้บุญด้วยไม่ได้เอาไปขายต่อนะ
อ่ะ
ฮะ
หรือแต่ถ้าจะขายต่อก็ได้ราคาเผลอๆจะแพงกว่าแพงกว่ากล่อง หรือก็คุณค่าไม่ได้ลดลงนะคุณค่าอาจจะเท่าเดิมหรือดีขึ้น
ฮะ
เมื่อเทียบกับสิ่งที่เอาไปใช้เป็นกล่องใส่ของส่งของเฉยๆ
อันนี้แนวคิดดีแล้วก็จะทำให้คนรู้สึกว่าอุ้ยเตียงก็ได้บริจาคเนาะแล้วก็ลดขยะในบ้านด้วย
ใช่ครับแล้วก็จากเดิมถ้ามันเป็นรีไซเคิลนะก็ออกมาเป็นกระดาษที่มีคุณสมบัติแย่ลง
ฮะ
แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่กลายเป็นของที่มีคุณสมบัติและมีคุณค่าที่ดีขึ้นหรือพอทำเตียงไปทำเตียงมาตอนนี้เนี่ยการใช้เตียงในโรงพยาบาลสนามก็น้อยลงน้อยลงก็เลยทำให้ตัวเองอ่ะกลายเป็นโต๊ะนักเรียนและส่งไปที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ
ฮะ ดีจังเลย
อ่าก็มาจากกล่องกระดาษที่ส่งกลับไป
ฮะ
ก็ล่าสุดก็เช็คไปบอกว่าเป็นยังไงตอนนี้ได้เยอะได้เยอะหรือยัง ได้มาสองร้อยตันคือ สองแสน กิโลกรัม
โหเยอะมากเลยอะ
เยอะมากนี่คือ circular economy ซึ่งธุรกิจต้องทำแล้วธุรกิจอ๋อ circular ทำยากคุณเล็ก เพราะมันจะมีประเด็นอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิด circular economy ได้ก็คือการส่งย้อนกลับ
การส่งย้อนกลับคืออะไรครับ
ก็คือ reverse logistics คือของมันเอาออกไปใช้แล้วอ่ะคือตอนพูดพูดง่ายนี่ make use return ไอกระบวนการ return มันต้องมีคนส่งของกลับมาให้
ฮะฮะ ฮะ
เออแล้วบริษัททั่วไปไม่ได้มีกระบวนการส่งของไปขายแต่ไม่ได้มีกระบวนการไปเก็บขยะกลับมาจากทุกบ้านกลับมาที่บริษัทตัวเองนี่
กลายเป็นเขาต้องควักเงินไปซื้อขยะกลับมาเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำได้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเกิดความร่วมมือกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์
ฮะ อืม
เหมือนกับที่ไปรษณีย์ทำเนี่ย งั้นถ้าไม่มีไปรษณีย์เนี่ยกระบวนการย้อนกลับจะทำได้ยาก
เอออันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะอาจารย์เพราะว่าเวลาคิดมันต้องคิดให้ครบทั้งวงเลยนะ
มันจึงไม่ง่ายคุณเล็กเพราะพอพูดพอใครบอกว่าเนี่ยอยากทำเรื่องของ circular economy มากเลยก็ต้องบอกว่า หนึ่งต้องมี creativity คือ ต้องคิดสร้างสรรค์มากเลยนะว่าการจะกลับมาแล้วเนี่ยแล้วมันมีคุณค่ามากขึ้นเนี่ย จะเป็นยังไงสองต้องมี competency สอง competency คือต้องเก่ง
ฮะ
เก่งจนรู้ว่าเอามาต้มเยื่อยังไงใหม่มันถึงออกมาเป็นเตียง
ฮะเคยได้ยินกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่า upcycling นี่แหละฮะ
อันเดียวกันนี่แหละครับไม่
มันคืออย่างเช่นกรณีของกางเกงยีนบางยี่ห้อเนี่ยเศษพลาสติกปั่นกับผ้าแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นกางเกงสุดเก๋
ก็เป็นจริงๆแล้วเนี่ยแทนที่จะใช้คำว่า recycle ก็ต้องเป็น upcycling คือมันกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นกลับมาแล้วจะดีขึ้นเพราะมัน
ฮะ
up มัน up มัน up ไม่ใช่แค่ re ถูกไหมครับงั้นแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอยากทำให้มันเกิดต้องทำยังไงก็หนึ่ง creativity ต้องมาสองต้องมี
ครับ
competency สามต้องมี collaboration
ร่วมมือกัน
ต้องร่วมมือกันกับเนี่ยบริษัทที่เป็นคนโลจิสติกส่งย้อนกลับถ้ามีไม่มี collaboration มันก็จะเกิดสิ่งนี้ไม่ได้
บริษัทโลจิสติกก็ต้องเห็นตระหนักเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือต้องเก่ง
อ่า
communication คือต้องสื่อสารให้คนปลายทางเขารู้
อ่า
ว่าเขาต้องเตรียมการทำตัวยังไง ที่จะส่งของย้อนกลับ ไม่งั้นเนี่ย เรื่องของการทำ circular economy เกิดขึ้นไม่ได้เลย
อืม มันก็ดูมีวิธีคิดที่ต้องคิดครบทั้งระบบเหมือนกัน
ใช่ไหมอย่างเช่นแบบว่าสื่อสารว่าพี่ถ้า มีกล่องเหลือเยอะๆอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงอยากจะทำบุญพี่กดเรียกไปรษณีย์หน่อยเดี๋ยวบุรุษไปรษณีย์มารับ
ฮะ
อ่า อย่างเงี้ยมันก็สื่อสารง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะออกมาเป็นอะไรยังไงไม่งั้นเนี่ยบอกว่า กล่องนม จะได้จะจะจะส่งย้อนกลับได้ จะต้องแบบล้างวิธีการล้างกล่องนมมีสิบขั้นตอนได้ยินสิบขั้นตอนตกใจ
ฟังแล้วก็ไปไม่เป็น
ช่างมันเถอะ โยนทิ้งเถอะ
อ่ะคือไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่อาจารย์พูดอย่างเดียวนะผมเองก็คิดเหมือนกันเวลาเจออันนี้ต้องไปถังนั้นส่วนล่างจะต้องบิดแล้วดึงกรรไกรตัดเพื่อจะไปถังนู้นเอาไม่เอาดีกว่าโยน
อืม
มันต้องทำให้ง่ายด้วย
เราเจอมนุษย์ที่หนักกว่านั้นอีกนะ
ยังไงอาจารย์
คือ ในเมื่อสมัยนี้เขาไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกอะ
ฮะ
พยายามลดการใช้ถุงพลาสติกลงก็ได้ถุงผ้า ก็เลยเอาถุงผ้าเนี่ยใส่ขยะใส่ขยะไปโยนทิ้ง แล้วก็ใช้ถุงผ้าแบบเหมือนใช้เป็นถุงพลาสติกซึ่งทำลายโลกกว่าเยอะมาก
ฮะ อ๋อถุงผ้าได้แจกมาเยอะดีนักเอาล่ะ
ใส่เป็นถุงขยะเลยแล้วก็วัดปากโยน
มัดปากโยน
ไม่
กำจัดขยะ <laughs> เออเข้าใจคิดเหมือนกันนะฮะ
เกิดขยะมากกว่าเดิม เพราะว่ามัน communicate ไม่ถึง
อ่า
ก็คือ เขาไม่ได้บอกว่าการที่เนี่ยไอ้สปันบ๊อบเนี่ยไอ้ถุงผ้าที่เราเห็นเนี่ยราคา ห้าหก บาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำลายทำละทำทำลายโลกและทำร้ายโลกมากกว่า ถุงพลาสติกที่เราใช้กันปกติอีกก๊อบแก๊ปอ่ะ
อ่า ถ้าไม่ยอมเอามาใช้ซ้ำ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 จนมันใช้งานไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดประเด็นปัญหาขึ้นอันนี้คือในประเด็น circular economy ก็เลยแตกให้ดูนะครับ bio ก็เรื่องหนึ่งแต่ circular economy คนพูดถึงเยอะคุณเล็กก็เลยต้องบอกว่าอย่างน้อยต้องมี สี่ ซี นะจึงจะเกิด
อ่า
circular economy ได้ครับเออหลายๆบริษัทเนี่ยทำเรื่อง circular economy เอส ซี จี ทำเยอะนะครับ จี ซี เอ่อ บริษัทที่เป็นบริษัทเคมีภัณฑ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็ขายเยอะแยะเลยเขาก็พยายามทำเรื่องพวกนี้คือไปเอาขวดพลาสติกกลับมาทำมาทำไปทำมาปั๊บกลายเป็นเสื้อแฟชั่น
ครับ อ่านี่ upcycling ของจริงเลย
Upcycling
ครับ
อันนี้ตัวอย่างอีกนะครับหรืออ่าถ้าพูดถึง เอส ซี จี เขาก็จะมีไปเอา ถุงปูน ซึ่งก็เป็นเป็นเยื่อชั้นดีมากเลยเพราะว่ามันต้องหุ้มมันต้องห่อปูนได้อะนะครับแล้วก็รับของหนักได้สุดท้ายพอใช้ปูนปั๊บถุงนี้ก็ยังเหลือเอามาออกแบบดีไซน์กลายเป็นกระเป๋า
ครับ อ๋อจากถุงปูนนะฮะ
จากถุงปูนเอาไปขายถึงแฮร์รอดส์ประเทศอังกฤษนั่นแหละ
ครับ อ๋อดูแล้วมันก็ดูเก๋อุ๊ยคืออะไรอะอะไรเงี้ย
เท่มากเลยแล้วก็ทำไปทำมาก็เลยไปร่วมมือกับอย่างที่คุณเล็กบอกอะไปร่วมมือกับบริษัทยีนเอาผ้ายีนมาประดับทำไปทำมาขึ้น แอล เอ Fashion Week
อ๋อเหรอฮะ
คุณค่าเนี่ยมันจากถุงปูนกลายเป็นขึ้นไป แอล เอ Fashion Week อะ
เออมันขึ้นกับวิธีการในการทำและกระบวนการและการให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างจริงจังนะ
ใช่เรายังได้เจอกับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่บ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิงห์อินทรชูโต
ฮะ อืม
อาจารย์สิงห์เนี่ย หัวแกทำด้วยอะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ
คือ แกสามารถหยิบตรงนั้นหยิบตรงนี้หยิบตรงนู้นกลับมาเป็น upcycling กลายเป็นของที่น่าสนใจได้เต็มไปหมดเลย สมัยก่อนท่านอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็ไปอยู่ในภาคเอกชนมากขึ้นแต่ว่าแบบแม้แต่ กระดุมคือ ธนาคาร เอส ซี บี มีสูท
ครับ
แล้วก็มันต้องเปลี่ยนสูทเนาะเพราะสูทมันก็จะซีดแล้วอะพอใช้ไปสัก
ครับ
เจ็ดแปด ปีสูทก็จะซีดเพราะใส่สูทของเขาทุกวันไงพนักงานอาจารย์เนี่ยสามารถเอาล็อกกระดุมแล้วกระดุมของสูทเนี่ยออกมาทำเป็น โต๊ะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกไง
อ๋อฮะ
โต๊ะสีสันสวยงามมากเลยเพราะว่ามันมาจากกระดุมสีสี
เออเข้าใจทำเหมือนกันนะ
แล้วก็เอาเสื้อสูทเนี่ย
ฮะ
มาทำเพราะเสื้อสูทเนี่ยผ้ามันดีก็ทำเป็นสตูกับเป็นโซฟานั่งกับโต๊ะ
ฮะ อ๋อแล้วมันเข้าชุดกันด้วยฮะฮะ
สวยงามสีสันเข้ากันได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้สีสันเข้ากันได้อยู่แล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้นคือพวกอย่างนี้มันต้อง creativity สูงๆนะถึงจะทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางที่เวลาคนบอกว่าต้องทำ BCG BCG เนี่ยตัวที่ยากอีกตัวหนึ่งคือ C คือ Circular ทำยากมาก
อืม
ก็เลยต้องมานั่งคุยกับท่านให้เห็นว่า เฮ้ยทำยังไงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องมี C สี่ ตัวนะ ถึงจะทำ Circular Economy ได้
ฮะและจากนี้ต่อไปกลายเป็นว่าถ้าเราจะเข้าสู่กระบวนการของเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ย ต้องเริ่มตั้งแต่แนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยซ้ำไปว่าบรรจุภัณฑ์มันต้องเป็นยังไงถึงจะเอากลับมาใช้ใหม่ได้แล้วก็ไป upcycling มันได้ใช้งานยังไงใช่ครับ
คิดตั้งแต่ต้นทาง คุณเล็กเคยไปงานของมิชลิน
ใช่ครับงานมัน Moving On ที่ที่มอนทรีออลที่แคนาดา
ครับ ครับ ครับเขาเป็นเจ้าแห่งการพูดเรื่อง Circular Economy เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเขาก็ให้ความสำคัญและต่างประเทศก็
ครับ
คือตระหนักเรื่องนี้มากและประกาศเป็นวาระใหญ่โตในเรื่องการลดขยะพลาสติกพลังงานสะอาดการสัญจรต่างๆแล้วก็การ ลดการเบียดเบียนธรรมชาติให้น้อยที่สุดต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
เอ้ยแต่จริงๆ BCG B Bio เนี่ยมันไม่ได้แค่จะรักษาเขาไว้ แต่บางทีต้องเน้นตั้งแต่ตอนต้นทางเพื่อจะลดการเบียดเบียนเขาที่คุณเล็กบอกนี่แหละ
ฮะ
ครับ ทีนี้ตัว G เมื่อกี้ยังไม่ได้แตะเลย
ฮะกู๊ดเหรอฮะ
ครับ Green ฮะ
<laughs> Green is good ครับ
Green is good อ่า
ครับ
Green is good อ่า Green เนี่ยจริงๆแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม บางทีเนี่ยคนบอกว่าทำดีเพื่อสังคม แต่ทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะนะ
เอาจริงด้วย
มันคนละเรื่องกันนะ แล้วก็เวลาเราไปเขียนเราไปเห็นการเขียนเรื่องของการทำความดีเพื่อสังคมจะเป็นเรื่องของการดูแลแบบชุมชนสังคมนู่นนั่นนี่อะไรเยอะในองค์กรต่างๆทำกิจกรรมเหล่านี้ลืมทำเรื่องกรีน
ฮะ
ซึ่งหลังๆเนี่ย คนที่เป็นลูกค้าแล้วเป็นน้องๆยุคใหม่ให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องกรีนแล้วมีตัวเลขออกมาชัดเจนจากงานวิจัย
อ๋อคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมกับสีเขียวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อย่างมากจนถึงอยากรู้ว่า ให้ความสนใจมากแค่ไหนเนี่ยต้องดูว่ายอมจ่ายเงินมากขึ้นเท่าไหร่
ฮะ อ่า มันแพงขึ้น
เฮ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเอาไหมเอา
อ้าวเฮ้ยรู้ตัวเลขด้วยตัวเลขนี้เลยครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอฮะ
ครับยอมจ่ายเงินมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะได้ซื้อของเออที่จะทำที่จะซื้อของแล้วเป็นเป็นกรีน
อืมนิยามมันจริงๆควรจะเป็นยังไงอาจารย์
ผมว่ามันเป็นประเด็นตั้งแต่มันเป็นประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม คือแล้วคนเนี่ยก็จะหยิบประเด็นบางประเด็นออกมาแล้วบอกว่ามันดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเช่นเอ่อมันช่วยลดคาร์บอน แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่คาร์บอนมันอาจจะมีประเด็นอื่นๆที่อาจจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมมันมีกลิ่นไม่มันช่วยลดคาร์บอนแต่มันมีกลิ่นที่เหม็นเน่ามากเลย
เออแล้วกลายเป็นว่ามันทำให้ชีวิตของผู้คนเนี่ยได้รับผลกระทบสุขภาพแย่
ใช่มันช่วยลดคาร์บอนแต่พอทิ้งลงไปในน้ำนะน้ำเสียเพียบเลย
ที่อาจารย์ทำให้ผมนึกถึงข่าวล่าสุดในประเทศอังกฤษ แล้วก็อยากจะแชร์มากเลยแนวคิดนี้เลย Rolls Royce นอกจากแบรนด์นอกจากรถหรูแล้วเนี่ยเขาทำอะไรสารพัดอย่างที่เป็นอุตสาหกรรมหนัก Rolls Royce เนี่ย ทำปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเพื่อที่จะผลักดันเรื่องพลังงานนิวเคลียร์
อืม
พลังงานไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ แล้วก็วิธีการคิดเนี่ยเขาคิดง่ายมากเลยอาจารย์อ้าว ก็คุณประกาศจะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมนี่ไงพลังงานจากนิวเคลียร์ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
น่ากลัวมากเลย
<laughs> และเขาจะทำ สิบหก จุดในประเทศอังกฤษ ก็ถ้าโจทย์คือก๊าซเรือนกระจกไม่ใช่เหรอเนี่ยไม่ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกโอเคไหมพลังงานสะอาด แต่ สารกัมมันตรังสีและผลกระท่บที่จะรองรับเวลาที่ของพวกนี้มันรั่วเนี่ยก็ยังไม่มีที่ไหนที่จัดการได้ดีเลย
ใช ก็คงเป็นเรื่องใหญ่ที่คนจะต้องคุยกันเยอะๆเลยใช่ไหม
ดังนั้นดูเนี่ยดูให้รอบมุมเราคาร์บอนต่ำครับอาจารย์แต่อย่างอื่นล่ะ
<laughs> น่ากลัวมากเลยนะ
คาร์บอนต่ำแต่เราประหลอดสูงไหมเราก็ต้องดู
คาร์บอนต่ำและพลังงานนิวเคลียร์
<laughs> เออ
โอ้ชัดมากขอบคุณมากคุณเล็กก็คิดว่านี่เป็นประเด็นที่คุยกันแล้วก็มีคนถามว่ามีองค์กรไหนไหมที่แล้วโดยเฉพาะฝั่งการท่องเที่ยวตอนนี้เขากำลังสนุกสนุกกับการเรื่องของการใช้
ฮะ
BCG เยอะมากก็มีบอกมีองค์กรไหนยกตัวอย่างไหม ก็บอกว่ามีหลายที่นะ
ฮะ
ที่ทำได้ดีมากเลย ที่ หนึ่งที่อยาก อยากจะลองแนะนำดูก็คือชุมพรคาบาน่า
ชุมพรคาบาน่า
ครับ
ฮะ
ชุมพรคาบาน่าเนี่ยคือ แต่มันเริ่มจากกระบวนการคิดคือไม่ได้เปิดขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจแต่เปิดขึ้นมาเพื่อทำให้ชีวิตของคนในสังคมของเขาดีขึ้น ดังนั้นใหญ่โตมากเป็นรีสอร์ทใหญ่โตแต่ปลูกผักเองระมัดระวังการเบียดเบียนไม่ใช้เคมี
อืม
ไม่ต้องอื่นไกลเอาแค่มะนาวอันหนึ่งเนี่ยเคยนั่งฟังเจ้าของ
ฮะ
ท่านเจ้าของเนี่ยคุยมะนาวลูกเดียวเนี่ยได้เป็นสิบ สิบห้านาทีเลยคือแบบว่ามันไปที่ไหนยังไงอะไรบ้างนอกจากเอามาทำอาหารแล้วแล้วก็เก็บคุยตั้งแต่ปลูกมะนาวน่ะว่าแบบปลูกมะนาวไม่มีเคมีปลูกเองใช้อะไรปลูกบ้างใช้พนักงานปลูกมะนาวที่ได้มาถ้าเหลือจริงๆเอาส่งกลับไปให้กับพนักงานเอาไปกินที่บ้านได้เพื่อดูแลครอบครัวเขาใดๆก็เถอะสุดท้ายแล้วใช้มะนาวมาทำอาหารทำเสร็จแล้วเนี่ยเปลือกมะนาวเม็ดมะนาวไปทำอะไรต่อรู้ไหมว่าจานที่ล้างอยู่เนี่ยสกัดมาจากเปลือกมะนาวที่ใช้
ฮะ ฮะ
แล้วก็ล้างด้วยเปลือกเอ่อน้ำยาจากสกัดจากเปลือกมะนาวไม่เป็นเคมีน้ำที่ทิ้งออกไปก็เป็นน้ำที่สามารถเอาไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ให้เจริญเติบโตเพิ่มเติมขึ้นได้หรือเอาไปทำความสะอาดอย่างอื่นได้ด้วย
อ๋อ
ผมนั่งดูแล้วแบบแกทิ้งตรงไหนเนี่ย
ผมว่าเขาต้องเล่าอย่างมีความสุขแน่เลยอะ
โอ้โห มันแล้วในช่วงที่ผ่านมาซึ่งต้องยอมรับว่าธุรกิจท่องเที่ยวนั้นมีปัญหาอย่างรุนแรง จริงๆชุมพรคาบาน่าเลี้ยงตัวเองและดูแลตัวเองได้พอสมควรและมีสายป่านที่ยาวกว่าคนอื่นแล้วพนักงานเองก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาอยู่ได้โดยที่เขามีระบบแบบนี้อยู่ภายในในรีสอร์ทของเขาจึงไม่น่าแปลกใจนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีการมอบรางวัลสำคัญก็คือ
อืม
Thailand Tourism Award
ฮะ
ครับชุมพรคาบาน่าคือสุดยอด Thailand Tourism Award
อืม
ครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำว่าโอ้ยจะทำ BCG โมเดลได้ต้องเป็นองค์กรขนาดใหญ่เงินเยอะแยะละมั้งคำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ Marriott
ฮะ
อ่านี่ไม่ใช่ Ritz-Carlton นี่ไม่ใช่โรงแรม Four Seasons สุดหรูที่มีเครือข่ายทั่วโลกนี่เขาเป็นแค่รีสอร์ทหนึ่งรีสอร์ทเขาก็ทำได้มันอยู่ที่ท่านวางไว้ยังไงท่านมีวิธีการคิดแบบนี้ไหม
อืม
ท่านใส่ใจกับมันมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจเยอะมากเลยนะครับในเรื่องของการทำ BCG ก็เลยนำมาฝากว่ามันไม่ได้ยากเกินไปแล้วมันจะสร้างความยั่งยืนซึ่งดีกว่าแค่ความร่ำรวย
ฮะ อืม ฮะแล้วก็ต่ออีกสักนิดหนึ่งช่วงท้ายเนี่ยพูดถึงเรื่องกรีนนะตอนนี้คือนายกเราก็ไปประกาศในเวที คอป ยี่สิบหก เรื่องภาวะโลกร้อนแล้วก็ทิศทางที่ประเทศไทยจะไปเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเป็นไปในแนวทางแบบกรีนเหมือนกันนะเที่ยวก็ต้องเที่ยวแบบกรีนดูเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมเหมือนกันจะมารับเยอะๆและกลายเป็นว่าปะการังถูกทำลายสิ่งแวดล้อมถูกทำลายไม่ได้กระทั่งเที่ยวยังต้องกรีนเลยอาจารย์
แปลว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ฝั่งของคนที่เป็นผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจะต้อง green แต่ลูกค้าเองก็จะต้องทำตัว green ขึ้น
ฮะ
แล้วเขาก็จะทำด้วยนะครับรูปแบบการคิดก็จะเป็นประมาณนี้
ฮะ
คุณเล็กพูดถึงเรื่องดีๆอยากจะมีข่าวเรื่องดีๆจากจุฬามาฝากกันปิดท้ายรายการของเรา
ยังไงครับ
ครับก็อันนี้เป็นการบอกบุญเพราะว่าปลายปีอากาศดีๆแบบนี้ก็จะเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งของชาวสภากาชาดไทยนะครับก็จะมีงานกาชาดกัน
โอ้ดีจัง
ก็เลยจุฬาปีนี้ไม่มีสลากกาชาดขายเพราะว่าเป็นโควิดก็เลยกลายเป็นว่าขอรับบริจาคเพื่อเอาเงินไปบำรุงกาชาดช่วยเหลือวัคซีนจุฬากัน
ฮะ อืม
จุฬาโควิด สิบเก้า นะครับที่ทำโดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมมือกันตอนนี้เนี่ยยังต้องการการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นก็เลยชวนว่าถ้าสมมุติว่าท่านสนใจปลายปีอย่างเงี้ยเรียนตามตรงหลายคนกำลังหาที่บริจาคเพื่อลดภาษี
ครับ
การบริจาคมาที่จุฬาครั้งนี้ลดภาษีสองเท่า
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าไหนๆจะบริจาคเงินอยู่แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะไปพัฒนาวัคซีนเพื่อช่วยสังคมไทยและดูแลสังคมโลกจุฬาโควิด สิบเก้าไว้ด้วยกันนะครับก็เอามาฝากปิดท้ายในวันนี้คุยเรื่องดีๆก็เลยเอาบุญมาฝากด้วยได้คุยเรื่องดีบวกกับบุญด้วยวันนี้ก็คงเป็นรายการดีๆที่เรามาพูดคุยกันครับ
ครับ ฮะ เดี๋ยวตัวรายละเอียดบวกลิงก์หรือข้อมูลที่เกี่ยวกับการบริจาคเดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นตัวอักษรให้ด้านหน้านะครับแล้วก็ร่วมกันครับช่วยกาชาดผ่านจุฬาแล้วก็ทำให้สังคมเรามีความหวังไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ด้านล่าง ครับ สวัสดีครับ